เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับความพร้อมของทีมเราก่อนเกมนัดสำคัญกับทางสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ก่อนหน้านี้มันเป็นที่กังวลกันว่านักเตะตัวหลักอย่างทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และหลุยส์ดีอาซที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยมาจากเกมเอาชนะทางบอร์นมัธเมื่อสัปดาห์ก่อนจะสามารถกลับมาลงสนามได้ทันเกมนัดนี้หรือไม่แต่พวกเขาก็กลับมาฝึกซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือได้ตามปกติแล้วทำให้พร้อมจะเป็นตัวเลือกให้กับทีมของเยอร์เกนคล็อป อย่างไรก็ตามจากการเปิดเผยของทางนิวโจนส์นักข่าวสายลิเวอร์พูลจากทางโกลเว็บไซต์ลูกหนังชื่อดังก็ออกมายืนยันว่าอีกหนึ่งนักเตะของทีมเราอย่างทางเคอร์ติสโจนไม่ได้โชคดีแบบนั้นด้วย เมื่อเขาได้รับบาดเจ็บไประหว่างการฝึกซ้อมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจนพลาดการมีส่วนร่วมในเกมกับทางบอร์นมัธและจนถึงตอนนี้เจ้าตัวก็ยังไม่พร้อมสำหรับการกลับมาลงสนามเจอกับทีมของเอ็ดดี้ฮาวอีกด้วย ทั้งนี้โจนส์ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจย้อนกลับไปในช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วตอนที่ทีมของเราสามารถเดินหน้ากวาดชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องจนกลับมามีลุ้นท็อปโฟร์อีกครั้งแม้ว่าสุดท้ายแล้วเราจะทำไม่สำเร็จก็ตามที นั่นทำให้หลายคนฝากความหวังในแดนกลางของทีมเราเอาไว้ที่ตัวเขาแต่เจ้าตัวก็เจอปัญหาอาการบาดเจ็บตามเล่นงานอยู่เสมอโดยเมื่อซีซั่นก่อนก็พลาดการลงสนามช่วยทีมของเรารวมไปทั้งสิ้นถึงสิบเกม และในปีก่อนหน้านั้นก็พลาดการช่วยทีมของเราไปอีกสิบหกนัดด้วยกันทำให้ในตอนนี้มันเริ่มมีความเป็นกังวลใจกันว่าเขาจะสามารถยืนระยะในการเป็นแกนหลักให้กับทีมในระยะยาวได้หรือไม่อย่างไร เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องราวในแผงกองกลางของทีมเราอีกเช่นเดียวกันแต่เป็นนักเตะใหม่อย่างทางโดมินิกโซบอสไลกัปตันทีมชาติฮังการีกันบ้าง เมื่อเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่กับบทบาทมิดฟิลด์ตัวกลางที่คอยขับเคลื่อนแดนกลางให้กับทีมของเราจนได้รับคำชื่นชมจากทั่วทุกสารทิศ แต่ล่าสุดมาโก้รอสซี่นายใหญ่ทีมชาติฮังการีก็ออกมายืนยันเลยว่าโซบอสไลมีความสามารถพร้อมจะลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับได้อย่างสบายในอนาคตข้างหน้าเมื่อดูจาก skill การเล่นของเขา ผมรู้ดีว่าตัวของโดมินิกเองได้เคยพูดเอาไว้แล้วว่าเขาไม่ชอบกับการต้องมาลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะ รอสซี่กล่าว แต่ผมคิดจริงๆว่าในอนาคตข้างหน้าเขาจะสามารถเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่สุดยอดมากได้ เขามีความสามารถทุกอย่างพร้อมที่จะทำเช่นนั้นได้ เขามี skill การเล่นที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับได้อย่างครบเครื่อง เขายกตัวอย่างเลยว่าเขาสามารถเดินตามรอยเท้าของทางอันเดปีโลได้เลย ผมคิดว่าปีโลคือนักเตะที่เก่งที่สุดแล้วสำหรับตำแหน่งนั้นในช่วง สิบห้า ปีหลัง และสำหรับตัวของโดมินิกเองก็มีความสามารถพร้อมทุกอย่างที่จะลงเล่นในตำแหน่งนั้นได้ ทั้งนี้ไม่เพียงแต่ลอสซี่ที่ได้พูดให้สัมภาษณ์เอาไว้เช่นนั้น แม้แต่คาซิโม อินกุซิโต ผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเขาก็ออกมายืนยันว่าโซบอสไลเองเคยรับบทบาทเป็นมิดฟิลด์ตัวรับให้กับทีมชาติฮังการีมาแล้วด้วย ย้อนกลับไปในเกมที่เราเจอกับทีมชาติอิตาลีที่เชเซนาสำหรับศึกเนชั่นส์ลีกเขาก็ลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายของการแข่งขันในนัดนั้นนะ อินกุซิโอกล่าว ดังนั้นบางครั้งมันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ เมื่อคุณต้องการนักเตะเพิ่มในเกมรุกลงไปมากขึ้น การถอยโดมินิกให้ถอยลงมายืนในตำแหน่งที่ต่ำกว่าปกติก็เป็นอีกทางเลือก แต่แน่นอนว่าสำหรับเราในทีมชาติแล้วมันสำคัญกว่ามากกับการต้องให้เขาขยับขึ้นไปเล่นในด้านบนให้สูงขึ้น เหมือนที่เราเคยได้เห็นกันตลอดช่วงหลายเกมที่ผ่านมา นั่นเป็นเพราะว่าคุณเองก็คงจะอยากเห็นเขาอยู่ใกล้กรอบเขตโทษของคู่แข่งให้ได้มากที่สุด และยิ่งเขาเข้าไปอยู่ใกล้แนวรับของคู่แข่งได้มากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งสร้างความอันตรายให้กับทีมได้มากขึ้นเท่านั้น ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาเคลียร์อนาคตของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรา หลังจากเขากลับมาตกเป็นข่าวพัวพันกับสโมสรในประเทศซาอุดิอาระเบียอีกครั้ง เมื่ออัลเอติฮัดมีความพยายามจะทุ่มเงินมหาศาลถึงระดับ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อล่อใจลิเวอร์พูลและมีการเทค่าเหนื่อยสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของซาอุโปลีแซงหน้าทางคริสเตียโนโรนัลโดเพื่อดึงใจให้ทางซาลาห์ยอมย้ายไปเล่นด้วย ทว่าล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันระหว่างการจัดรายการผ่านทางช่อง YouTube ของเขาเลยว่ามันมีความสนใจจากตะวันออกกลางเข้ามาจริง แต่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราก็มีการยืนยันกลับไปแบบชัดเจนเช่นเดียวกันว่าพวกเขาไม่ต้องการจะปล่อยตัวแข้งคนสำคัญรายนี้ไปไหนทางนั้น ลิเวอร์พูลไม่มีความตั้งใจจะขายโมซาลาห์ออกจากทีมไป แม้ว่าอัลอิติฮัดจะต้องการเจรจากับพวกเขาเป็นอย่างมาก โรมาโนกล่าว ลิเวอร์พูลได้แจ้งให้ทางเอเย่นต์ส่วนตัวของซาลาห์รับทราบไปแล้วด้วยว่า พวกเขาจะไม่ปล่อยเขาออกจากทีมไปในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ดังนั้นทางเดียวที่โมซาลาห์จะมีโอกาสอำลาสโมสรไปก็คือ เขาจะต้องเดินเข้าไปหาลิเวอร์พูลและบอกกับพวกเขาว่าผมต้องการย้ายทีมออกไป แต่แน่นอนว่าเรื่องดังกล่าวก็จะไม่เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นมันไม่มีโอกาสเลยที่เขาจะเปลี่ยนสโมสรในเวลานี้ ตัวของโมซาลาห์เองไม่ได้มีการติดต่อใดๆกับทางอัลเอติฮัดเพื่อสื่อสารว่าเขาไม่ได้อยากจะย้ายไปอยู่กับพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ มันต้องให้ตัวของเขาเองเป็นคนผลักดันหากหวังจะให้ดีลเกิดขึ้น เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ พ่อเมียจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราเพิ่มเติม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองกลาง แม้ว่าเราจะได้ตัวอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์ โดมินิกโซบอสไลและวัตรุเอนโดมาร่วมทีมในตำแหน่งนี้แล้ว แต่ฟาบริซิโอ โรมาโนก็ออกมายืนยันก่อนหน้านี้แล้วว่าเรายังมีโอกาสจะเสริมผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์เข้ามาเพิ่มเติมอีก หากมีเงื่อนไขและโอกาสที่ประจวบเหมาะในช่วงเวลาที่เหลือของตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ที่เหลืออยู่อีกแค่เพียงสัปดาห์กว่าๆทั้งนี้หนึ่งในนักเตะที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราอยู่ก็คือชิคดูคูเร่มิดฟิลด์ตัวเก่งของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซซึ่งมีดีกรีเป็นถึงนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของพวกเขาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ล่าสุดโรมาโน่ก็มาเคลียร์ในประเด็นนี้ว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวเขาจริง แต่มันอาจจะต้องมีการทุ่มเงินมหาศาลหากพวกเขาหวังจะประสบความสำเร็จในดีลนี้ได้ คริสตัลพาเลซไม่อยากเสียผู้เล่นคนสำคัญของพวกเขาออกไปนะ โรมาโน่กล่าว มันจะต้องใช้ข้อเสนอที่มหาศาลเท่านั้นถึงจะสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นั้นได้ นั่นคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลกำลังต้องเผชิญอยู่สำหรับเคสของทางชิคดูคูเร่สถานการณ์มันเป็นแบบนั้นมาโดยตลอดลิเวอร์พูลมีการสอบถามเงื่อนไขต่างๆของดีลนี้ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพื่อนำกลับไปประเมินว่าพวกเขาจะยื่นข้อเสนอเข้ามาดีหรือไม่อย่างไร แต่ทางคริสตัลพาเลซต้องการจะเก็บดูคูเร่เอาไว้เพราะพวกเขามองว่านี่คือนักเตะคนสำคัญการย้ายทีมจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมันมีการทุ่มข้อเสนอมหาศาลเข้ามาเท่านั้น เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้กับเรื่องราวที่กลายมาเป็นประเด็นข่าวใหญ่และถูกแชร์กันสนั่นโลกสื่อสังคมออนไลน์ตั้งแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันบ้าง เมื่อทางอินดี้ไคล่านิวส์ได้ออกมาเปิดเผยว่าในตอนนี้กองทุนความมั่นคงแห่งชาติกาตาร์ได้รื้อแผนการเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรลิเวอร์พูลของเราขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากพวกเขาก็เคยตกเป็นข่าวอย่างหนักในประเด็นนี้ย้อนกลับไปเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วตอนที่ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปประกาศหานักลงทุนรายใหม่เข้ามาร่วมหุ้นกับพวกเขา อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสนใจก็คือการกลับมาหนใหม่ของกองทุนความมั่นคงแห่งชาติของทางกาตาร์ในครั้งนี้ซึ่งมีความมั่งคั่งอย่างมหาศาลนำโดยทางมานซูบินอิบราฮิมอัลมามูดกรรมการผู้จัดการของพวกเขาที่ลงทุนเดินทางมาถึงประเทศอังกฤษด้วยตัวของเขาเองเพื่อกดดันให้ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปยอมขายสโมสรให้กับพวกเขาและครั้งนี้ก็จะไม่ใช่การลงทุนเพียงเพื่อซื้อหุ้นเพียงแค่ส่วนย่อยเท่านั้นด้วย มานซูบินอิบราฮิมอัลมามูดซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการของทางกาตาร์อินเวสเมนต์ออริทอรีได้พูดคุยกับสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลที่ประเทศอังกฤษเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอินดี้ไคล่านิวส์ระบุ บริษัทด้านการลงทุนดังกล่าวพยายามกดดันให้ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปยอมขายสโมสรให้กับพวกเขาจับตาดูเรื่องนี้กันให้ดีๆ แฮชแท็ก ลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ